คนมาไายแทะอันนี้เป็นมุนิธิจีนกบแพงตะโกนเรื่องยงกันหรือว่าสมาค่มจีนยุ่ยชุดเลยไอ้เกล้ไ่แทะทีะทะท่ว่ามาหาวัคซีนนี่เหยาหยาญโย,ยปาน,นี่แตจะได้เฉลยซักน้ำเพิ้นคาเทมแบบนี้นะอันนี้เป็นยุ่นอกเป็นล่อถาคิวล่อถาคิวแต่ว่าล่อถานอ,อืมตัวนี้ไป แมนเขาจะถ่าอยู่นอกก่อนจะเข่าไปทางในในก็รจะจ้องคอยขยับขยื่นไปสําหรับผู้ที่บอกทัานมีแบบฟอร์มนี่ก็ในเขา่ามาเรียนคิวคือกันเพื่อจะได้แบบฟอร์มหรือเขียนแบบฟอร์มแต่ว่าเบิดมือนี่ก็เสดสดเยครับวัคซีน,สนเสดส์ซักตั้งเพลนอยู่บ่เนี่ยน่าเป็นยังไงเนาะไปจุดได้กับผนปะ่ะอันนี้มันอยู่นอกคือซื้อ,อยังโซนทางในไปผนอยู่จุดได้กับแมนเต็มเลยเนี่ยเห็นอะไรเสดส์ จกสมัยเธอผู้ส้มมณีสิพาเธอผู้ส้มมาเบ่งบรรยากาศในการรับวัคซีนโดยส่วนตัวแล้วก็สีรับวัคซีนหรือว่าซักวัคซีนเสร็จกันเดี๋ยวสีเก็บอภพบรรยากาศจุดๆเขตสมาคมจีนในเธอผู้ส้มในเบิรงเดอเพราะว่าในปัจจุบันนี้ตามพงโมบางจุดบางบอนก็ที่ว่าปิดส่วข่าวแล้วปิดรับวัคซีนจากเตอผู้ส้มตอนนี้เขาก็อยู่ตอนหน้าของสมาคมจีน จังหวัดจังได้มาีนกับตองใด้มากซักวัคซีนน้ำเพลน่ะสถานทีเมนยูฮงคาเมืองเจ็ดทบุรีและโคดูริจันเนอร์อา่าซุตตอนนี้ฮาก็อนเลยเขามาทีทางในของมูนิทีจีนแต่มีวามบางทีจะได้รับวัคซีนายในมานีแล้วนะสุดใจถือว่าตอนนี้ฮ็อยู่ทีในก่อนสมะโคมจีน อยู่ตัวทั้งในก็มีผู้คนจำนวนรอถ่าหาวัคซีนจะเป็นแต่ระสุดแต่ละงวดก็เอีงตามลำเบอร์เพิ่นมีลำเบอร์ไหเดอร์กับพันยามยากันหกักซานระยะหางการบริการของเจ้าหนะ้าที่เพิ่นก็ถ,ถือว่าดีหลายเป็น่นไขความสนใจดูแลเบิ่องแงงอยู่ที่ทางในของ สมาคมจีนอ่ก็คักดีเลยมีสารกลางมีบอลปล่อยปลามีสวนนำแล้วก็กเป็นจุดหนึ่งที่ว่า่อนค้างว่าดีในการทำวัคซีนเพราะว่าเขตห้ยผูกค้นสร้างมาที่แบบว่าเวียนวักในยาหางกันได้จุดบอลพู่นมันเป็นบอลจุดทำวัคซีนตอนนี้เขากําลังรอถา่ารอถ่าทีจะทำวัคซีนมันก็นอิงตามคิวแหละท่านผู้ชมเขาถอยอิงตามคิวดเด้อ มีไม้คิวไหายผนจะห้ไม้คิวแบบนี้อันนี้เป็นรลสที่หนึ่งเข็มที่หนึ่งในการทำวัคซีนสนั่นก็ตตองไรซาในนิดนึงเพราะว่าคนดลายแต่เนี่นะบางส่วนเสาส่วนเ้าร์เที่ว่าเข้ามาหน่ะยมันพนโจเทื่อนึงแต่มาตอนนี้ที่ว่ามีการเปิดทับไม้สนั่นมาเติมที่ว่าสุกดีไปบางจุดบางบอลกับยเป็นวัคซีนผลบเบด้วบางห้องหมอ ที่เทว่าผู้คนมีความตื่นตัวในการที่อยากคับวัคซีนร้ายขึ้นจากกาน,น,นีถีอว่ายังพากันยังพากันสะล่ฟังเบิงอยู่แอดมินเองก็คือกันแหละก็ล่อท่าฟังเบิงเช่นกันตัวสองสุดทอิยแต่ว่ามันระบาดร้ายมาสวงนี้อีกอย่างหนึ่งเป็นไททีว่าโบมี การทำวัคซีนหรือว่าซักวัคซีน,นก็ถือว่าจะไปเดินทางไปใสการถือว่าขนขางากดาดเอหมวยไปลักษนะน,นก็ต้องทำวัคซีนใีที่สุดเพื่อตัวเองแ้วก็เพื่อคอนออมขางเขานี่ะเพื่อสังคมเขาตอนนี้ก็เข,เข้าอย่แถวใกล้กับอ,อาคารเซนพิล่า อาคารเซนพิล่าที่ว่าเป็นพัตคารที่ฮับจัดงานต่างๆเอกาก็เคยไปนำสนเสนอรีวิวทงทงปรโมชั่ในเรื่องเกี่ยวกับการแต่งงานการแต่งต <ste ep> ้อ,อง <ste ep> อตอนนี้เฮอกก็เมารเรียนคิวเขา ไปหาวัคซีนล่ะเขาก็ะสีะไบางชุดบางยานเนอเผื่เป็นการเก๊ก,ก้าเป็นการเล็ดให้หยุงยากสถานที่ห้องเพิ่นก็จะมีเพียงแเอาบางคลิปบางยาบางบอนในท่านผู้ชมในเบิง่งวานนญานีเนี่นที่ว่ามีผู้คนตื่นตัวในการหบวัคซีนหลายและกรทั่งสมาโคมจีนก็ที่ว่าเพิ่นมีการ เราจะใส่โดยเฉพาะแม่ให้คำในนํำถูกอย่างเกี่ยวกับผู้ที่จะมาหาวัคซีนแสนดงกระต่ำโคขอบใจเพื่อนร้ายในก็ขโค้กซึนส้มในการปฏิบัติสารถัมพส้มกับสีสมนีนก่อนของมุกขอบใจสําหรับในการติดตามพามส้มแต่ข้าพระเจ้าซักวัคซีนครบสองเข็มแล้วเปิดรถไฟย่ำไรสีาพทาทถัมพส้มไปเที่ยวยยำนั่นที่ว่าเป็นไพ่บัหาวัคซีนกับอกเดไปเที่ยวบริคีรถไฟเอออันนี้ไม่เป็น เพื่อเป็น,ปน,ปน,ปนปการป้องกันม่อยางไ้มีการแร่เสื้อพยาธิแหละถือว่าเป็นสิ่งที่ดีหลายอาขอโมกขอบใจในการทับส้มสำหรับคลิปนี้สบายดี